จัดปรมัตถ์ เปลือกได้ไหมเนี่ย ต้องปอกเปลือกไหม ปอกสักหน่อยเนาะ เดี๋ยววันนี้ทำปรมัตถ์ถวายหลวงพี่ แดดจัดเหลือเกิน ไม่น่าจะมีฝน น่าจะฉันเผ็ดมากไม่ได้ ใช้ พริกของมาม่าเอาก็แล้วกันเนาะเรา แล้วก็ ใส่ไอ้นี่ไหมแจ่วบอง เฮียหมูแจ่วบองดีกว่า เอาเผ็ดน้อยเผ็ดน้อยน่าจะมีอยู่นะ น่าจะมีมาแจ่วบองเผ็ดน้อย พอได้อยู่มั้ง ไม่เป็นไรเนาะ ถวายอะไรไปก็คงไม่ปฏิเสธ เนาะปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วแหละเราจัดอย่างเดียว อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้ล่ะ อร่อยไม่ซ้ำเพราะจำสูตรไม่ได้ <laughs> อืม ประมาณนี้นะ น่าจะพอไหวนะ เตรียมเครื่อง มีอะไรบ้าง ใส่ปลากระป๋องเลยได้ไหม ไม่ได้นะ นี่ เผ็ดน้อยเฮียหมูแจ่วบอง จวด ย่างเดียว พริกมาม่าเดียวเนี่ย พริกมาม่าน่าจะใส่ใส่ได้ไหมน่าจะใส่ได้นะคิดว่า มันเป็น พริกมาม่าไม่น่าจะมีปัญหา เพราะว่า มาม่าเดี๋ยวเราก็จัดต่อ ไม่ใช่อะไรที่ทำนี่เพราะว่า <laughs> อยากกินมาม่า นี่นะ ใส่พริกมาม่ากับแจ่วบองคลุกกันน่าจะโอเคอยู่นะ ประมาณนี้นะ ทำขี้เดาเด้ เอาแค่พอเคี้ยวง่ายๆ เคยเห็นเขาทำเขาทำกินกันวะเพิ่มไม่ต้องปรุงเพิ่ม เพราะว่ามาม่าเขาทำมาอร่อยอยู่แล้ว เราไม่มีเครื่องเราก็เลยอาศัยความอร่อยของพริกมาม่ากันแล้วกัน ลมก็แรงแรงเย็นนี้ตัวใครตัวมันนะ <laughs> ต้องเสีย <laughs> กุฏิอยู่ไกลนะห้องน้ำด้วย อากาศร้อน แต่ก็ ฉันจะได้ซื่น ถ้าไม่งั้นก็จะง่วงเหงาหาวนอนเด้ ใช่ไหม หาแนวแก้ง่วงให้ ฉันแต่กาแฟมากก็ไม่ได้ กลางค่ำกลางคืนไม่นอน แต่ค่ำคืนนี้เดี๋ยวน่าจะให้ ให้เข้าห้องน้ำแทนนะ ไม่ได้นอนเหมือนกัน อ้าวได้แล้ว ประมาณนี้นะ น่าจะโอเคแล้ว ต่อไปก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน นี่ เฮียหมูแจ่วบอง เผ็ดน้อย ฉันได้ ลุย สองช้อน โอ้หอม เอาซะหน่อย เอาซะหน่อย อันนี้ลูกที่เอาออกมาแล้วนะ ไม่เกี่ยวกับที่ทำถวายหลวงพี่นะ ตุ้ยไป เนี่ย อืม คำเดียวไม่ได้ ไม่ได้จริงๆ อันนี้ไม่เกี่ยวของหลวงพี่นะ บอกก่อน ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยว เพีย ตุ้ยคักๆ สุดยอดเลย เอากลับมาตัดกลับมาที่ของหลวงพี่ ไปเราถวายเลย ไหนดูซิมันเป็นยังไง มันเป็นยังไง คำแรก ยังไม่รู้รส อืม ไม่เร็ว นะรส ไม่เร็วไม่เร็ว ได้ได้อันนี้ได้ อันนี้ที่เราทำแล้วก็ นะความอร่อยความกลมกล่อมมันน่าจะมาจากแจ่วบอง เพราะว่า รสชาติที่นำคือมันจะเป็นรสชาติที่ เป็นแจ่วอ่ะกลิ่นของแจ่วจะหอมขึ้นมาแล้วก็ รสที่ตามมา อันที่สองที่สัมผัสได้คือรสต้มยำกุ้ง อืม ใช้ได้เลย มะม่วงจะทำให้ รสชาติของมะม่วงจะเปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่มาก กำลังดี ไม่โดด เปรี้ยวกำลังดีน่าจะเป็นมะม่วง มะม่วงแก้วอ่ะเอ้ยไม่ใช่สิ มะม่วงน้ำดอกไม้ไหม มะม่วงน้ำดอกไม้เขาจะจะเปรี้ยวแต่เปรี้ยวไม่มาก นะพอได้รสของ ได้รสได้กลิ่นของแจ่วนี่มันอู้สุดยอด สำหรับคนที่ทานรสจัดนี้จะอย่างนี้เลย แต่ว่า เราสู้รสจัดไม่ค่อยไหว นะหลวงพี่ก็เหมือนกัน ไม่คิดว่ารสมันจะ ไม่คิดว่ารสมันจะจัดขนาดนี้ นะเพราะว่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นความเผ็ดจาก พริกมาม่า นะที่ที่ทำให้เผ็ดขึ้นมามากกว่า มากกว่ารสเผ็ดของแจ่วบอง แจ่วบองนี่มันจะพอดีแล้วล่ะ นะเพราะว่าเลือกมาเผ็ดน้อย นะแต่ว่าถ้าเป็นคนที่เผ็ดมากนี่คิดว่าโดนใจแน่ๆ สุด อืม แซ่บ ภาษาอีสานเขาจะบอกว่าไงตาซื่นมองกล้องเต ใช่ไหม ตาซื่นมองกล้องเลยเนาะ เห็นบ่ หมด ไม่มีเหลือ นี่มาแล้ว เพราะว่าเผ็ดมาก สุดท้ายสุดท้าย เย่ เดี๋ยวว่างๆทำเป็นปรมัตถวาย แต่ว่าจะลด ลดอ่า <coughs> ลด พริกมาม่าสักครึ่งหนึ่งไม่ใส่เต็มซอง เพราะว่าถ้าใส่เยอะจะเผ็ดมาก เดี๋ยวลดลงสักครึ่งหนึ่งให้พอได้กลิ่น กลิ่นของอ่ารสชาติของพริกมาม่า นะเพราะว่ารสของ แจ่วบองเนาะตุ้มหมูแจ่วบองนี่ยอดเยี่ยมอยู่แล้วนะแซ่บ เดี๋ยวไว้ทดลองเมนูหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้สวัสดีครับ